ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำมาสำหรับคนที่ซื้อ SD card ผมไป จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจทำขายหรอก คือมันเหลือจากที่เอามาแก้เหมือง ก็เลยขายเอาทุนคืนไป เพราะซื้อมาก็150 บาท ขาย150การ์ดที่ทำไปมันเป็น Image ที่ใช้พร้อมใช้บูตแล้วนะครับ แต่จะบูตได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ไวรัสตัวนั้น บางตัวก็
แม่
ถึงจะบูตอะแต่มันอ่านอะแต่มันก็เขียนไม่ได้ เพราะมันป้องกันการเขียนลงใน ROM นะฮะ ทีนี้เรามาลองมาดูกันวิธีช็อตขา หลังจากเสียบการ์ดแล้วนะครับ เสียบการ์ดแล้วก็ช็อตขา3 3คือขานี้นะครับ ขา3บน 3บน ให้หาแหนบแบบนี้นะครับ มาช็อตระหว่างกาวนะครับ กาวกับขา3กาวตรงไหนก็ได้ แต่ส่วนมากเขาใช้รูนี้กันรูนี้กับขา3ช็อตไว้ ช็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็เสียบปลั๊ก ในระหว่างที่ช็อตอยู่นะ เสียบปลั๊ก จริงๆหา power supply ที่มันมีสวิตช์นะครับ จะดี ก็คือไม่ต้องถอดไม่ต้องเสียบอะไร ก็คือวางช็อตเสร็จ แล้วก็เอื้อมมือไปเปิดสวิตช์คือจบเลย ช็อตไว้อย่างนี้นะครับ SD card เสียบแล้วนะ ช็อตไว้อย่างนี้ เปิดไฟเสร็จ ไฟเขียวแดง2ดวงนี้จะติดพร้อมกัน แล้วปล่อยนะครับ ทีนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวไฟฟ้าก็จะติดนะครับ ไฟฟ้าคืออ่านการ์ด พอมันอ่านการ์ดแล้วนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ย ไฟฟ้าก็จะดับไป แล้วเดี๋ยวเขียวแดงก็จะดับตามนะครับ หลังจากดับแล้ว ถ้าเกิดโชคดี มันทำสำเร็จนะครับ เดี๋ยวไฟเขียวจะติดกลับขึ้นมา ติดกลับขึ้นมาแล้วก็ดับ แล้วทีนี้ก็จะกระพริบนะฮะกระพริบก็รอให้กระพริบสัก5ครั้งนี่คือเสร็จแล้วก็ปิดปลั๊กแล้วก็ถอดเอาไปใช้ได้เลย แล้วทีนี้ถ้ามันไม่อ่านเราทำยังไงครับ ก็ลอง ก็คือมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอา recovery ไฟล์ recovery นะครับ มาใส่ SD card คือไฟล์นั้นนะไม่ต้องเขียน image ไฟล์นั้นก็ copy วางในการ์ดได้เลย โดยการ์ดเนี่ย format เป็นFAT32 นะ ถ้าไฟล์ system อื่นมันจะไม่อ่าน format เป็น FAT32 เท่านั้น แล้วก็ช็อตที่ขานี่ค้างไว้นะครับ ขา2เปลี่ยนเป็นขา2นะครับ ขา2ขา2บน กับขา2บนสุด นี่นะครับ ช็อตค้างไว้ โดยจะหาสายอย่างนี้ ผมเอาสายมาลองให้ดู จริงๆก็ทำความสะอาดมันก่อน ทำให้มันหน้าสัมผัสมันสะอาด แล้วเราก็เสียบสายเข้าไปเลย เสียบคาไว้เลยนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มั่นใจว่าสายเนี้ย
ครับ
สายเนี้ยมันถึงกันแน่นอน สองขั้วนี้มันถึงกัน ทำไงก็ได้ให้มั่นใจนะ ผมก็จะทำอย่างนี้
อ่ะไป
ถ้าอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บนะ อันนี้คืออีกวิธีหนึ่ง ไม่ใช่ช็อตขา
สีน้ำตาล ครับ
อย่างนี้ครับ สองบนกับบนนะครับ ขั้นตอนนี้ หลังจากเราใส่ recovery
ครับ เออนั่นแหละ
ไฟล์เข้าไปแล้วนะครับ ใน SD card เรา SD card มาเสียบละ นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็รอไฟเขียว นะครับ ไฟเขียวติด รอประมาณสัก5 นาทีก็ น่าจะพอแล้ว น่าจะ ได้ละ แล้วเราก็ถอด ถ้าเกิดไม่ได้ มันมีอีกวิธีหนึ่ง จริงๆก็คือใช้ image ตัวอื่นแหละ ใช้ image ตัวอื่นก็ผมมีนะ แต่ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆค่อยๆเอาไป ก็คือช็อตขา3เหมือนเดิม แต่ใช้ image ตัวนั้น มันจะไปบูตบนการ์ดอย่างเดียว คือรันบนการ์ดได้เลยนะครับ restart อะไรยังไง มันก็จะรันบนการ์ดอย่างเดียว ไม่อ่านใน ROM ของ control board วิธีนั้นก็ เป็นอีกวิธีหนึ่ง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ แฟลชให้กลับเป็น S4 นะครับ แล้วเราพอเราเข้าเว็บได้ เราก็เอา เฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดของ L3 ก็ได้ มาแฟลชผ่านเว็บผ่านหน้าเว็บ เพราะว่าเราจะเข้าหน้าเว็บได้แล้ว นะครับ
เครื่องดนตรีไทย
แล้วก็วิธีอื่นเนี่ย
มีกี่ประเภท
เดี๋ยวค่อยว่ากันแก้เป็นวิธีวิธีไป เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน ลองดูนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
เขียน